ฮะ
เขียนเลขรางวัลที่หนึ่ง
เอามา เขียนเจ้าตัวใด เอาปากกาเอา
เราให้ จังซี่
เอา มาแม่ มาบอกก่อนตัวใดมันออกตัวใดงวดนี่ เขียนมาเร็วๆ
ถ้าถูกได้เงินล้าน
เออ
ถ้าถูกได้เงินล้าน
เออ
อ่าเรา
ถ้าบ่ คุณแล้วลายมือ ลายมืองามกว่าคนยังจงคุณ ว่า ธรรมดาเด้ <coughs> ท่านจันเจ้าแห่งเมืองเกินร้อยนะคะ ลายมือเราป่านว่า คุณแล้ว ธรรมดาติ เขียนเลขมาบัดนี้
มันเป็นเก็บอันนี้ไม่ต่าง เราเอาเงินนำ
ไปยืนอยู่ใต้หลอดไฟเนาะแมงตกลงมา
ตัวเลยมั้ง
หกตัวเลยได้อีกตัวหนึ่ง และนั่นละ หูพร้อมเด้ว่ารางวัลที่หนึ่งมีหกตัวน่ะ บ่ธรรมดาเด้เจ้า ธรรมดาเด้
จันเจ้าสีดังกว่าเก่านิดหนึ่งแต่ออกหกตัว
อืม
โอ้โห ถ้าเขากลัวกันว่าเขาถือลอตเตอรี่เขาก็บ่ได้ซื้อหกตัวเนาะครับ
มาบัดนี้ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนั่นเด้อหกโตเด้อ คนดังแห่งเมืองร้อยเอ็ดนะ บอกเลขนะ เฮ็ดบุญนำเพิ่นไปยี่สิบบาทให้ทานมายี่สิบล้านเด้อพ่อใหญ่จันเจ้าเด้อ
บอกทำไมครับ
เอามาคือสิหลายโตแถบัด
เอา มันก็จังงั้นมีเปอร์เซ็นต์ถือหลายเนาะ
เอาปากกามาขึ้นแล้ว
เราบ่ได้ซื้อเราให้
ใช่ล่ะ
เราให้เราให้
นี่บ่เอาให้บ่
ครับ
รางวัลที่หนึ่งบ่นี่
ครับเอาเอาไว้เถอะเบิ้งนะเมานะนะ
ผัดโทนี่นะคะทุกคน นี่นะคะหวดนี่เด้อ
เขียนบ่คือกันเด้จักผู้ใดถือ
หนึ่งสองเจ็ดเก้าสาม
นี่เด้อหวดนี่เด้อ สาธุเด้อ
แต่เงินล้าน
อืม เพิ่นเขียนนะถ้าทุกได้เงินล้าน ถ้าทุกนะ นี่มัน
ทำไมเขาเราได้ถ้าถูกเงินล้านเลย
ถ้าทุกได้เงินล้าน ขอบคุณนะคะขอบคุณโชคจากอาจารย์จันเจ้านะคะ สาธุเด้อให้คอยถือเด้อวันนี้